นะคะ ที่มาให้กำลังใจน้องน้อยคนหล่อค่ะ สวัสดีจ้า สามเนาะค่ะเนาะไม่สามก็ไลฟ์เหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทั้งเจ็ดดวงตาค่ะ
ที่เลือกผี
เพิ่งออกมาจากสวนยางบ่สวนยางบ่เนาะน้องตัวเอง เห็นแม่มันไล่คน สวัสดีค่ะ คุณ แม่เล็ก แม่เล็กค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่แม่เล็กไหมคะ เล็กเลมอน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งพลังบวกให้ห้องน้องน้อยคนหล่อค่ะ ขอคลิปลงอะไรไปเนาะค่ะเนาะ ลงไปเรื่อยๆ คนที่ไม่ผ่านก็ สะสมเวลาให้ผ่านเนาะค่ะเนาะ60,000 นาทีจ้า 7:24 นาทีค่ะ ขอบคุณนะคะ ซักผงซักผ้ายังไม่ได้เสร็จเลยเนาะค่ะเนาะ ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ครึ่งชั่วโมง หนาวบ่แม่นิยมหนาวบ่ทั้งคนหนาวไหมคะน้องนนท์ชัยภูมิหนาวบ่จ้า จ้า มื้อนี้หมานบ่น้องหมวยหมานหรือเปล่าเนาะได้ปลาตัวได้ปลาช่อนหรือปลาหยังเนาะปลาช่อนนาบ่ บ่หนาวแล้วจ้าน้องกมลบอกว่าบ่หนาวแล้วจ้า พอคุณยายไลฟ์ไปไลฟ์มาก็ สว่างเลยค่ะ พอดีมีเห็นหิมะตกเยอะเลยวันนี้ตกไหมคะคุณยายหิมะตกวันนี้กินเส้น กินเส้น น้อยนี่จะกินส้มตำกับขนมจีนนี่เนาะ ลงจากไร่สิตำส้มตำกินอยู่อ๋อนี่ กระปุกได้กินหรือยังเนาะพี่หญิง สวัสดีจ้า พี่หญิงก็ สวัสดีค่ะ เต้นจนเกือบหายพี่หญิงก่อนกับมาที่หลังเต้นกันพี่หญิงก็มาเต้นน้ำกัน สวัสดีค่ะ คุณยายเนาะค่ะเนาะ น้องมวยมวยสวัสดีคุณไหมคะน้องเจ๊เล็กคนสวยหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อแม่หมวยสวัสดีจ้าพี่หมวย น้องตัวเอก็สวัสดีพี่หมวยหมวยเนาะค่ะเนาะ น้องบะหมี่ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องมาขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ สี่ดวงตานะคะ วันนี้อยากกินส้มตำน้องน้อยจะตำส้มตำกินนะคะสวัสดีจ้าน้องเล็ก แม่นิยมสวัสดีเนาะ ห้าดวงตาค่ะ ใช่คุณนิรันดร์ ชวนยาย เต้นด้วยวันนะสู้ๆนะคะสวัสดีค่ะคุณคนธรรมดาค่ะคุณลำดวนสวัสดีคุณคนธรรมดาเด้อจ้าเด้อ สวัสดีทักทายให้พ่อใหญ่ป๋องบ่ โอ้โหแม่เพชรพอรันเมื่อคืนกาแฟจ้า คุณยายบอกกาแฟค่ะคุณยายเรียกกินกาแฟแล้วเด้อสวัสดี นี่แม่นิยมเนาะค่ะเนาะแม่นิยมหงสาค่ะสวัสดีค่ะ ทำงานเลยค่ะน้องร้อยเอ็ดไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่น้องน้อยก่อน สวัสดีค่ะทักทายให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ แม่นิยมแม่เล็กแล้วก็มีน้องกมลในห้องนี้ก็มีผ่านกันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ มีเสียงอีกหายไปอีกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะน้องกมลก็สวัสดีเนาะค่ะเนาะ สวัสดีน้องร้อยเอ็ดเด้อจ้ะ จำได้เด้เห็นบ่น้องหน่อยจำได้เห็นบ่ จำคนรอได้ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เปิดเวทีให้ดี เล็กเนาะค่ะเนาะพี่เล็ก แม่เล็กเลมอนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะทักทายให้กำลังใจค่ะ1 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ สองดวงตาค่ะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเข้ามาทักทายให้กำลังใจน้องน้อยคนหล่อได้เด้อจ้าเด้อ วันนี้บ่าย 3ได้ไล่บ่ท่าน้องพี่หญิง วันนี้บ่าย 3ไลฟ์สดบ่ เมื่อเช้า ค่ะเป็นนะ <laughs> ว่าเป็นได้ยินเสียงน้องหน่อยมันเป็นอาบน้ำบ่แล้วล่ะบ่แม่ <laughs> รีบรีบแล้วบ่ <laughs> อาบน้ำไปค่ะคุณร้อยเอ็ดค่ะน้องจุเอก็สวัสดีคุณร้อยเอ็ดนะคะเนาะ สวัสดีจุเอค่ะแม่นิยมก็สวัสดีเนาะ มาไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะเปิดค่าการมองเห็นค่ะ ได้คุยกันนะคะเนาะขอบคุณนะคะที่มาส่ง พลังบวกค่ะ8ดวงตาค่ะขอบคุณนะคะ น้ำพริกกะปิปลาทูทอดไข่จ้า ทอดไข่ปลาทูทอดไข่จ้าโอ้ยก็เป็นแต่แซ่บแต่เนาะทักทายให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะน้องน้อยก็ไม่มีสาระอะไรเนาะค่ะมาคุยมาพูดมาคุยมาทักทายเพื่อนๆยืนยันกันค่ะ คนที่ยังไม่ผ่านก็น้องร้อยเอ็ดก็ผ่านแล้วค่ะมีผ่านหมดเลยน้องกมลแม่นิยมน้องจุเอก็สวัสดีคุณคนธรรมดาเนาะค่ะเนาะน้องจุเอก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีไม่รู้ <laughs> น้อยก็ คุณยายกิจทานบะหมี่ <laughs> เมื่อวานคุณยายก็ น้อยก็งง มาไลยืนยันตัวตนค่ะเปิดค่าการมองเห็นค่ะ สีดวงตาค่ะ เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เขามาทักทายให้กำลังใจน้องน้อยเนาะค่ะเนาะ มีมะละกอเฮิมๆเนาะห้ามๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สีดวงตาคุณแม่หายดีหรือยังคะคุณยาย น้องบะหมี่ถามว่าคุณแม่หายดีหรือยังคะเป็นไข้หายหรือยังคะคุณยาย จ้า ขอบคุณนะคะที่มาส่งพลังบวกจ้า สู้ๆไปด้วยกันนะคะเนาะ หน่วยกับบะหมี่ ยังมาขูด สวัสดีค่ะ สิรีบอาบน้ำนะคะเนาะ ที่ดวงตาค่ะขอบคุณนะคะที่มานะคะเนาะ คุณอะไรเนาะภาษาอังกฤษเนี่ย คุณอย่างเนาะอันนี้ นา พอกินส้มตำได้ค่ะ มีมะละกอหอมๆด้วยวันนี้สิตำส้มตำเนาะค่ะเนาะ มาคุงเฮิมนะคะเนาะ ตำส้มตำแซ่บๆสวัสดีน้องจูเอเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ ถ้าลงคลิปอย่างเดียวเราก็ไม่ได้คุยเนาะค่ะเนาะถ้าเราไลฟ์สดเราก็ ไลฟ์เที่ยงใช่ไหมคะ คุณคนธรรมดาไลฟ์ตอนเที่ยงเนาะค่ะช่วงเที่ยงใช่ไหมเที่ยงครึ่งบ่ค่ะ อ๋อคุณยาย หิมะตกหรือบอกตอนนี้สว่างหรือยังคะคุณยาย ห้าดวงตาค่ะขอบคุณนะคะที่มาส่งพลังบวกให้น้องน้อยคนหล่อค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ ค่ะคุณร้อยเอ็ดค่ะน้องจูเอก็สวัสดีคุณร้อยเอ็ดนะคะเนาะ สวัสดีจูเอค่ะแม่นิยมก็สวัสดีเนาะ มาแล้วจ้า หรือว่าหน้าเฟซ หน้าฟีด สวัสดีค่ะ กินมามาแต่เนาะน้องจูเอเขายังไม่ผ่านนะคะเนาะเช้ากินกาแฟค่ะ คุณลำดวนบอกกินกาแฟค่ะ น้องน้อยไม่ได้กินไม่ค่อยได้กินน้องจูเอสวัสดีน้องกมลรัตน์เนาะค่ะเนาะน้องจูเอก็สวัสดีน้องกมลรัตน์จูเอสวัสดีค่ะ คุณจูเอน้อง คุณลำดวนก็สวัสดีเนาะน้องจูเอเขายังไม่ผ่านนะคะเนาะเช้ากินกาแฟค่ะ คุณลำดวนบอกกินกาแฟค่ะ น้องน้อยไม่ได้กินไม่ค่อยได้กินเราจะได้ไปเพิ่มเวลาให้เขานะคะเนาะ เราจะได้ไป เพิ่มเวลาให้เขาน้องน้อยก็ไลฟ์ยืนยันตัวตนซื่อๆสวัสดีค่ะ คุณ แม่เล็ก แม่เล็กค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่แม่เล็กไหมคะ เล็กเลมอนน้องจูเอสวัสดีน้องกมลรัตน์เนาะค่ะเนาะน้องจูเอก็สวัสดีน้องกมลรัตน์จูเอสวัสดีค่ะ คุณจูเอน้อง คุณลำดวนก็สวัสดีดวงตาค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งพลังบวกให้น้องน้อยคนหล่อค่ะ ขอบคุณได้หลายเลยค่ะเด้อ จำได้เด้เห็นบ่น้องน้อยจำได้เลย